สุกแล้วค่ะ
สุก เนื้อเนื้อของมันนะครับ
ใจเหลือง
ใจเหลือง
เออมีแต่กวางตุ้งซื่อๆก็ได้แต่กวางตุ้งมา
สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าๆครับ เจอกันแล้วเด้อครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อากาศบ่ค่อยหนาวปานใดเด้อครับอากาศพอพอดีๆเนาะมื้อนี้เนาะ
มันมา
ก่อนสิเก็บผักอะ ย่างมันกันพี่น้องขุดมันมาย่างครับ
มันอย่างน้ำเสา
ย่างมันอากาศหนาวๆเด้อพี่น้อง
นี่แหละมันทั้งหลังนี่แหละค่ะพี่น้อง
ขุดไปขายเลยเมื่อวานนี้โอ้
ขุดมา
ขายดีแฮงพี่น้องบ่คู่กันเด้อ มีแต่คน <laughs> มีแต่คนสั่ง <laughs> ลูกค้าสั่งหลายแฮง
มีมันสิให้เขา
มันหัวดีอยู่ครับแต่หัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แล้วก็
อืม
ดีๆนี่นะคะพอปิ้ง
มันว่าหัวมันหัวมันสิใหญ่อยู่ครับเพราะว่าเราแต่เราขุดก่อน
ปิ้งสุกง่ายๆ
เราขุดเสียแนวอื่นก่อนสินะก็เลยต้องเอาออก มันเผาพี่น้อง
กำลังกินเทะแหลกนั่นเลยค่ะ มีแต่ขุดขายให้เขาก่อน
ย่างแล้วขยำใส่ข้าวเหนียวเนาะ
กำลังกิน
ขยำใส่ข้าวเหนียวแล้วก็มาย่างปิ้งข้าวเหนียวอีเสียบ มันหัวน้อยๆนี่ย่างบ่โดนดอกครับสุก
เดียวสุก
บ่คือหัวใหญ่ นี่ก็สิขุดผักส่งเอ้ยเก็บผักส่งอบต.เด้อครับส่งอบต.กับเขื่อนเนาะ กรมกรมชลครับเขาสั่ง เขาสิเก็บไปขายนำ
สุกแล้วค่ะ
สุกสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
แต่สุกแล้วก็นิ่มๆแล้วพี่น้อง เบิ่งเนื้อ เนื้อของมันเด้อครับ
ใจเหลือง
ใจเหลือง ที่มีบางบางอันมีม่วงแกมน้อยๆเนาะ
ม่วงแก้มเพราะว่าเราปลูกมันหัวแดงผสมกันค่ะก็เลย
อืมปลูกใกล้กัน ก็เลยมีม่วงแกม
ใส่แดงจักน้อย เนี่ยม่วงแก้ม
แกมหัวแกมข้างนอก มาเด้อพี่น้องกิน
แก้มน้อยๆ
มันเผาครับผม กินมันแล้วก็สิเก็บผักส่งเขาก่อน นี่แต่สถานที่ราชการเขา
อืม บ้านเฮาก็เอิ้น
ไอไอหอกหวนๆเลยเนาะ
บ้านเฮาก็เอิ้นมันไข่พี่น้องออกเหลืองๆคือไข่ค่ะ เป็นมันโบราณ
มื้อนี้บ่ บ่ได้กินกาแฟเด้อพี่น้อง เพราะว่ากาแฟเบิด <laughs> บ่ได้ไปซื้อ อากาศหนาวๆสิแหล้วเนาะนั่งกินกาแฟผิงไฟเนาะ หัวน้อยๆครับ ใจม่วงแล้ว เป็นม่วงข้างนอกอะ
ม่วงแก้มน้อยๆเด้อ
อืม
มั่งปิ้งอ้าว ฮะ
<laughs>
หอมห่วยๆเลยบ่ นั่นได้ซีมอยู่นะ
มีแต่ขายบ่พ่อใหญ่
ลูกคูขาย อืมนี่ก็เทื่อแรก
ก็ได้ที่กิน
เทื่อแรกสิกินมันเจ้าของอะพี่น้องก็ละมือแรกนี่
ไปได้กิน หาข้าวโพดมาย่างกินไว้นะก็ผัก ผักแต่มันส่งแก่
ไปขุดส่งเขาไปขุดขายให้เขาค่ะ เอาต่าง เจ้าของกำลังได้กินนี่นะ
ว่านกะเลียนส่งเบิดมื้อวานส่งมัน กินยางมันแล้วก็เก็บผักกันเด้อพี่น้อง ย่านซ้ายครับย่านบ่ทันเขา เอาออกเบิดแล้วเปียงมัน เนาะ สลัดรุ่นใหม่ก็ ปลูกแน่เลยเด้อค่ะ เมื่อวานปลูก
ลงว่า
ปลูกตัวนี้ครับนี่
แดงต้นเขียว
ปลูก สองสามแปลงครับปลูกบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง คำก่อนครับ เมื่อวานก็อยู่สวนเบิดมือเลย เดี๋ยว
ผักใหญ่ตัว
ส่งผักก่อนพี่น้องครับพี่ พ่อแกบ่ได้ส่งผักที่มื้อนี้
บ่ มีคนสั่ง
อยู่โตแล้ว
กับบ่ทันอยู่ดอก
<laughs>
<laughs> บ่ทันมีผักหมดอ่ะ
ผักเบิด
อืมผัก
ผักไงว่าท่าน
ใหญ่บ่ทันนี่หมดชุด
ขายดีพอเนาะ
อืมขายดีอยู่ รอชุดหลังนั่นแหละ
พอดีทั้งนี้เบิดทั้งนั้นขายต่อได้
อันที่จริงเออปลูกคนละเทื่อจังซี่เออหมด
เนาะ
นี่ยามันคันปลูกพร้อมกันมันก็
<laughs>
ขายยาก
บ่ยากหรอก
แม่นอยู่เขามีออเดอร์สั่ง
<laughs>
<laughs>
โอ้
เออ
อากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะบัดนี้
อืมอ่ะย่านเอ้ยย่านแต่อากาศร้อนก็ปลูกผักก็ส่งยากเด้อมัน
นั่นมา ถ้าร้อนนี่ปลูกยากแท้ๆแหล้วถ้าร้อนเนาะก็หาเฮ็ดแนวใหม่ติ
เฮ็ดหยัง
หลังคาสแลนแล้ว
ฮะ เออปีกายก็เอาสแลนมามุงอยู่ว่า แต่ก็บ่อยู่
มันร้อนบ่เนาะ
อืม
อากาศมันอบอ้าวเนาะ
ช่วงนี้มันก็พอได้อยู่ มันฮอดมีนาครับ
วันมีหน้านี่กันหอนแล้ว
เก็บสำนีแล้วสายแล้วเดี๋ยวเขาสั่งจังมาเอาใหม่ สายแล้วพี่น้องสามโมงครับส่งของกัน ได้ตะแคไปแค่เขาสั่งนะครับบ่ได้เอาไปเพื่อเลยไปเพื่ออยู่ว่ากำสองกำ กรมชลประทาน นี่บ้านพักในนี้เนาะ
คิดดีเนาะแม่นบ้านพัก
อืม
ของขอกวางกุ้งสาม คนรักกินผักสวยก็ต้องกินผัก คอสแดงคอสแดงคอสอันนั้นหนึ่ง
ห้อยเมยมา
คอสแดงหนึ่งแล้วก็คอสนี่หนึ่งใช่แล้วก็
จำเอาเองเด้อจำไม่ได้
หอม อันนี้มาละสิบบาทบ่
ส
วยจังเลยหนูสามสิบบาท เท่าไหร่นะพักนี่จ้ะ
สิบบาทครับ
เป็นหาสีบเนาะ
จ้า
หาเงินก่อนหาสิบบาท
เดี๋ยวหาที่ใหม่พี่เดี๋ยวพี่จ่ายแบงค์ร้อย
สิบบาท อันนี้หนูสั่งเอาหมดสั่งแล้วใช่นั้นของหนูจำได้อยู่ ของพี่แต๋วเอาว่าล่ะนะสิบบาท
มอของพี่ สามสิบสี่สิบบาท
เฮ้ยผักชีลาวก็มีค่ะนี่
มันบ่ทันใหญ่ครับเลยบ่ได้เก็บไปเก็บมา กำลังหน่อยๆอยู่
จ้าของคอยอันนี้สามกวางตุ้งสาม
ได้แล้ว
หอมกวางตุ้งสาม
ชีลาวกวางตุ้งเต้ใช่บอกพี่เอา
เต้
เต้
เต้ใช่ไหมอันนี้อะไรนี่
เต้
เอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้สองเต้หนึ่งก็ได้จ้ะ
มันขึ้นอะไรมันก็จางมากแล้ว นั่นแหละมันจางแล้วเมื่อกี้น่ะฟ้ามัน
อันนี้แยกให้กูให้นะแยกเต้ให้นะไปเพื่อนไปคนละคน
ของหนูจะเป็นเต้สอง
มาแล้ว
สิบบาท ของหนูจะเป็นผู้ใจสองเลยอยากไปนะ
หอม
บอเบิร์ดแล้วยาน่าจะได้ดอก
ยายนางกับสร้างได้ล่ะ
ถ้างั้นจะเอาเต้
ฮะบอคอยประเด็นระบุว่ากวางตุ้งของเต้คนพี่ว่ากวางแต่กวางตุ้ง
แต่ของหนูของหนู
แน่ อันนี้ตุ่งตัวนั้นก็ได้ตัว
ตุ้งนี้ก็ได้
เหมือนกันแหละเป็นเป็นเก้า
อันนี้ อันนี้ก็กวางตุ้ง แต่แต่มาทันมีไฟเอา
เอาเอาตัวนี้หายายนางเอาตุ่มตัวนี้ให้คอย อันนี้ล่ะว่าแม่คอย
อันนี้
บางอย่างเอาตัวนี้ให้ยายนาง
จิม
เอาเอาหายายนางเลยตัวนี้ตัวนี้เลยเอาตัวนี้
เขาเขาสร้างอยืนแหละแต่ว่าถ้าเอาก็เอาได้ครับเดี๋ยวผมไปเก็บใหม่ก็ได้
อันนี้อันนี้ของพี่ป้าไม่แย่งกันไม่แย่งกันเอามา
เราก็ยาวดอกเปลี่ยนปกติ
คณะเอาคณะให้หน่อยเราก็กวางตุ้ง คณะมีคนเอาเร็ว เอาพี่เขาสั่งคณะไก่พี่นี่กันให้สิบบาท
โอ้แสดงว่าของเจ้าเจ้าของเจ้าสัตว์พี่อิ๋ว
เออหนูมองพี่สั่งอะไร
เก้าสิบ
แล้วหนูมองนั้นเลย
ผักชีลาวไม่ได้สองคนกับคน
ชีลาวนี่กวางตุ้ง
แอนหนึ่งชีลาวไม่ได้คนเมื่อกี้หาสิบหนึ่งสองสามสี่เป็นเก้าสิบ
วันจันทร์วันจันทร์แย่งกัน
ข้อสิบบาท
แกงส้มมันมันไงอยู่บ่ เสาร์อาทิตย์ไงอยู่
เอาถุงใส่ให้
วัดจันทร์ ไงอยู่เพราะว่ามันกับประมาณ
ประมาณวัน
โอ้ได้อยู่วันวันไหนก่อน
ได้อยู่ครับได้อยู่
ประมาณวันอาทิตย์เขาสิไปเอาอีกรอบ คือเอามาน้อยกำลังสงสัยว่าทำไมเอามาน้อยเอามาเกินเลย
อ่ะใส่ถุงบ่ว่ามามาตามสั่งนี่
เอามาตามสั่ง
อ๋อไม่ดอกเอามาเกินเลยใช่วันหลังเอาผักชีลาวมาให้หน่อยของหนู
แม่กับขังเครื่องขางหยังก็มีแม่เจ้าก็บ่มาเพื่อขายเนาะ
ครับครับ
อันนี้หนึ่ง
เอามาตามสั่งเนาะ
คอสหนึ่งแดงหนึ่ง
เอามาตามสั่งเพราะว่ามัน
แล้วก็อันนี้หนึ่ง
มันเก็บทรงทางอบตนะมันก็เลยซ่านะ
ไปแล้ว
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์หนูมันสิพ่อไง
กวางตุ้งพี่นึกว่ากวางตุ้ง
ผักชีลาวนะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์มื้อนี้วันหยัง
ทั้งผักชีลาวแล้วก็พวกนี้แหละวันอาทิตย์เราจะไปเอาอี
วันนี้วันศุกร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
กรอบ
ได้ได้อยู่
ที่ลาวนาสินานาสิ
ได้อยู่ น่าสิได้อยู่
แล้วก็คอส
อันนี้ได้
แล้วก็ คุณสิงไทยแห่งนี้ด้วยจะไปปลูก
นี่แม้ที่จริงเออที่จริงมันต้องห่อได้เขาบอกว่ามันห่อคือ
ฮะพี่จิงเคยขายน้ำบ่
โอ้สิไข่ไปตัดเอาโลดครับ
ก็พ่อได้เล่มให้อยู่ใส่ถุงใส่ถุง
พอเราใครใครเขาสิเอามาปลูกบ่แม่นหยังดอก
พอได้อยู่ขี้ไข่มีอยู่
แม่จะเอามาปลูกคือกัน
ลูกนี้หนึ่งที่เอามาหนูสั่งสองเนาะเมื่อเอามาเมื่อนั้นเขาก็เอามาปลูกกันแหละ
ก็พี่เอามาเด้อเออเออ
เป็นสี่
เอามาเพื่อน้องน้ำเด้อ
จ้า
เออเออปลูกไหมคะ
อันนี้ใส่ถุงให้หน่อย
จ้า
มันมันมันแรงนะมันตายเลย
สวัสดีค่ะ
ใส่ถุงให้เขาหน่อยจ้า
ใส่ถุงนี่เลยจ้ะ
อุ้ย
เอาสี่สิบ
หนูไม่รู้ว่าคะน้าแม้วันหลังไหนจะเอาคะน้า
เดี๋ยวขอโพดไก่แก่แล้วเด้อข้าวเหนียว
มันเธอหมดแล้วเหรอมันเธอน่ะเห็นฉันเห็นโพสต์ขาย
กิบกิบใส่ถุงให้เขาหน่อยถุงถุง
มันเบิดแล้วเอาเอาไว้กินในน้อยปลูกวันล่ะ
ต้นหอมอย่างงามเนาะเก๋
เออ
แกง ฉันอยากได้ผักชีฉันจะแกงอ่อม
อู้มึงเขาพักกันแล้วในลุ่มกันมึงคุณเขาได้ของแล้วเขาตื่นเต้นกันดูสิ
รอ
เต้นเขาไม่เคยเห็นผัก
เฮ้ยผักสวย
เขาไม่เคยเห็นผักสวย
เขาตื่นเต้นกัน
ไอ้กวางตุ้งนั้นน่ะ ฉันนึกว่าไอ้แบบกวางตุ้งอะไรน่ะ
แต่ความตุ้งห้องเต้หมดเหรอ
เออฮ่องเต้หมด
กกตุ่งเรือสอง
สองมัดเอาบ่ล่ะ เออมันนึง อะไร
บ่ได้เก็บมาเพื่อเลยครับ
ไปหา
กี่บาท
จ้า
ใส่ถุงแล้วครับ หยิบเอาเลย
เออต้องซื้อน้ำเพื่อซื้อแต่มีบ้านกูอยู่บอกเออแต่นี้ใส่อะไร
เออขอบคุณ
มีอาจจะหมูหยอง
จ้าสวัสดีจ้า
รถไฟค่ะหมูหยอง
โอ้ยหมดแล้ว
เหลือ
แล้วกำหนึ่ง
โอ้ยว่าจะมาเอาคอร์สสักหน่อยหมดแล้ว
เธอก็สั่งหมูหยองแล้ว
คอด
คอดว่าเก็บมาบ่ได้เก็บมาเผื่อ
มาเก็บมาเพื่อ
เอาวันจันทร์ไหมคะเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวหนู
เอ้า บ่ได้เก็บมาเผื่อ
เออวันจันทร์ก็ได้
เดี๋ยววันจันทร์เอามาครับ
จ้ามันจำสร้างก็ได้
เหมือนเดิมอุ่นไหม
เอาเอาร้อนใช่ไหม
ร้อน
เป็นมาผักจังซี่แล้วมันจะ
เหลืออันหนึ่งตีนี่
เอาเรืออันหนึ่งต้อยติงเอาอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นเอาไปก้อยเดี๋ยวนะ
ผู้ใดไปเอาข้าง เอาจังซีดีกว่า
ใครเอาทำดาวก็ได้
เอาจังซีเด้อเดี๋ยววันอาทิตย์เขาสิบไปบ้านเธอดอกแต่ว่า
เออ
วันจันทร์อย่างเงี้ยเธอเอามาอย่างนี้
เออวัน
เออ
เดี๋ยวเรา
จันทร์ยาม
เออเออ
จะมาเอา
เช้า
แมนแมนวันจันทร์เอามา
เออเพราะว่าของเราจะใช้ คือเก่าอะไรใส่ลายคือเก่าอะไร
เออเออ
เดี๋ยวสิเก็บมาเพื่อดอกวันจันทร์สิเก็บตาเสาอยู่
เออเพราะว่าเพื่อข้างบนเขาเอานำ
อืม
อืมห้ามก็ต้องมาช่วงใดนะตอนช่วงเที่ยงบ่
ช่วงเวลานี้ ช่วงเวลานี้เด้อ
คือเก่าเวลานี้เนาะ
เวลานี้
เพราะว่าเขามาเวลานี้แม่เขาอยู่กับเขาอยู่บ้านนายแล้วก็คือเขาจะได้เอาให้เพื่อนนำเลยไง
อืม
เออ
วันอาทิตย์เราจะได้ไม่ต้องวิ่งไป
โอเคโอเค
เออวันวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์
วันจันทร์
ชีลาวอย่าลืมเด้อ
เออ
ตะไคร้ด้วยเด้อ
ตะไคร้
<laughs>
เออ
อืม
เหลือมัดหนึ่ง
เดี๋ยวมัดนึง
เอาซ่ามัดหนึ่ง
มันอยู่เพื่อนกับมีอยู่แม่ปลูกอยู่แม่
จีโอ
ปลูกอยู่
เออ
อันนี้เอาไปให้เพิ่นสั่งก็ได้ดอกนี่สั่งอยู่บ้านเอาไป
ป่าเฮา อันนี้เขาสั่ง อันนี้เขาสั่ง
ให้เขา
เดี๋ยวไปเก็บอีกที่ขัน
แน่
ฝากคนนะ
<laughs> ว่าแต่ผู้ใดเออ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 
แท้ นึกว่าใครที่แท้ก็
เดี๋ยวสั่งจะได้ก็ส่งไปแน่นั่นแหละ
ผอ
เบิดบ่
อันนี้เขาสั่งไว้
เหลือแค่นี้
เหลืออันนึง
โอ้ขายดีเนาะ
บอกว่าบ่ได้ขายดีขายผัก
นี่พี่น้อง
อาหารเช้าครับ
อาหารเช้าลาบงัวค่ะ
ลาบงัว
ลาบสุก
มีไก่เงินเส้นบ่ เส้นไหนบ่ปิ้งไก่
ครับผม
เส้นไหนบ่
เส้นใดครับ
เช่นไรครับ
เอาเส้นนะครับ
ครับผมเอาตัวใดดีครับ
เส้นจากสามไม้ด้วย
ครับเอาตูดเอาขืนเอาหัวใจครับ
เอาอะไรก็ได้
แล้วก็ ไฟใหม่เลยวันนี้
ไม่เลยไม่เลยนั่นลูกบุมบึม
ใหม่เลยครับ ไฟแห้งไฟแห้งรีบรีบตื่นสายครับ
ของไฟแรง
ครับ
โอ้ไฟแรง
ขายไฟแรง ใช้เนื้อบ้านหน่อย
เนื้อมันนี้ผมมีครับ
โอ้สบาย
ครับพี่ได้ครับ
เอากลืนกลืน
ครับ
ก็ถึง
ครับ
สองไม้สิบ
มาละสิบบาทครับ
เออสองไม้สิบ
เมียไปอยู่ขายให้ได้อยู่ครับ
เนี่ย มันไม่ได้ยินดอกมันไม่ได้ยิน
ครับ
สามสิบบาท
สื่อลาบเอาหัน
ซื้อลาบน้ำย่ายมาบนนึง
ครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่ ปิ้งไก่พี่น้อง บ่มีเนื้อดอกเนื้อบ่ได้ปิ้งเพิ่นว่าได้อีหยังนี่
ดาก
ดากไก่
ดากกับกึน
เออ อาหารเช้าเฮา มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าว
ผัด
จนสวยเนาะ
ภาษาเกาหลีเอิ้นหยังก็ไก่ ลืมแล้วเนาะ
นี่น้ำชีเด้อค่ะพี่น้อง
แกงใต้เก็บ
ปลาเฮ็ดค่ะ กลับบ้านก่อนบาด
ถึงสวนแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเก็บส่งเขาอีกครับอันนี้ยัง
สลัดแก้ว
สลัดแก้วกำลังเพาะ
ลองเพาะเบิ่งกำลัง เกิด
กำลังขึ้นตัวนี้สลัดแก้วที่เป็นห่อๆบ่
เอ๊มเลยเบิ่ง แม่นห่อๆคือกะหล่ำปี
อันนี้เด้อ คอร์ส
มินิคอส
มินิครอส
หน่อยหน่อยกว่าคอสธรรมดาค่ะ มินิคอส
เมื่อกี้ก็แวะซื้อกับเขามาด้วยครับลาบ ลาบงัว
ลาบงัว
<laughs> กับปีกไก่
ขมขมอำลำนู่นน่ะ
บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวกินครับต้องซื้อเอา
อยู่แต่ในสวนพี่น้องจนสวย
เดี๋ยว ผักหอมนี่ไปส่งเจ้าสุดท้ายนะครับสี่สิบบาท
จ้ะ
มื้อนี้ก็ได้อยู่เนาะ สามสี่ร้อย พอได้ใช้ครับพอได้ซื้อกิน <laughs> สามสี่ร้อย
สามสี่ร้อย บางเทื่อก็บางมื้อก็สองร้อยกว่า
เออมันก็สองร้อยแล้วมื้อก็ร้อยกว่าครับบ่แน่บ่นอนดอกครับแล้วแต่เก็บขายดอก แต่มื้อนี้เขาบ่ได้เก็บไปหลายเนาะ
มื้อนี้ตามสั่งเลยค่ะมื้อนี้ส่ง
เออเก็บไปแค่ตามสั่งครับเพราะว่าเวลามัน
จ้ะ
เวลามันบ่หลาย หมอแกง ผู้ใดสนใจลูกหมาก็ ทักไว้ได้เด้อครับทองแล้ว
ท้องแล้ว
พอพันธุ์อย่างดีเลยครับนี่
พันเลียเหลียบ
พันเลียเรียบพี่น้องทักถามเลยนะครับพันเลียเรียบคือหยังเดี๋ยวผมสิตอบให้ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยครับ ตอนนี้ล่างหอม
เดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง
อืมเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า